สวัสดีค่ะ พบกับจุจุธามาปรังสุชนในรายการ Goal YING SALUT ค่ะ รายการที่จะนำเอาไฮไลท์นะคะ การทำประตูฟุตบอลในลีกต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันนะคะ ลีกเอิงฝรั่งเศสสกายเบสแชมเปี้ยนชิพค่ะ เจลีกนะคะ รวมไปถึงนะคะอีกหนึ่งลีกจากอเมริกาใต้นะคะ อย่างบราซิเลโรลีกบราซิลนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นคิวของไฮไลท์การทำประตูของลีกบุนเดสลีกาเยอรมันนั่นเองค่ะ มาดูกันดีกว่านะคะว่ามีคู่ไหนน่าสนใจกันบ้าง คู่แรกนะคะไมซ์ค่ะเอาชนะฮันโนเวอร์ไปนะคะสองประตูต่อศูนย์ค่ะ คู่ที่สองค่ะบาเยิร์นมิวนิกนะคะเอาชนะไฟบวกไปนะคะสี่ประตูต่อศูนย์ค่ะ และคู่สุดท้ายของเบรกนี้นะคะดอร์ทมุนด์ค่ะเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตไปนะคะสี่ประตูต่อศูนย์เช่นกันค่ะ ไปดูกันดีกว่านะคะว่าจะมันแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ